สวัสดีครับ ผม Daypremuim ครับ วันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อหรินทร์ครับ
นะครับ
รัศมีนาอาชีพค้าขายครับ
ครับนะครับ วันนี้ออกรถอะไรครับบาง
อ๋ออีซูสี่ประตูครับ
นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ ออกรถสี่ประตูไฮแลนเดอร์ตัว Z นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ
ครับ
ผม ทำไมถึงออกรถอีซูซุครับ
ชอบอีซูซุครับ
ทำไมถึงชอบครับอีซูซุเป็นไงบ้าง
อ่ะอีซูซุประหยัดดีครับ
นะครับอีซูซุของเรานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วทำไมเป็นไงบ้างครับ การบริการ
ดีครับเซลล์แนะนำดีแล้วก็ได้รถไวมากครับ
ครับผมรับสัญญาผ่านง่ายไหมครับพี่
สัญญาผ่านง่ายครับ
นะครับ ลูกค้าสัญญาผ่านง่าย เพียงแค่ว่าค้าขายเนาะพี่เนาะ
ค้าขายครับ
ค้าขายนะครับ อยู่ตลาดโคกมะลิ
ครับผม
นะครับ ผมนะครับก็
แนะแนะนำเลยครับ
โอเคครับนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอีซูซุป้ายแดงเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เก้า สี่ หก สาม นะครับ เดลูกค้าลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
ครับ
ไปแล้วครับ ส่งมอบรถคันนี้อีซูซุสี่ประตู Hi-Lander Z สีบรอนซ์เงินแต่งหล่อๆไปเลยนะครับคันนี้ นะครับไปเลย
โอเค